เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็นทานตะวัน กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง เรื่องเล่านิทานของทานตะวัน ในตอนที่ สี่สิบหก น้องดี นามสมมุติปวดหลัง ช่วงที่สาม เมื่อครอบครัวของน้องดีได้เตรียมบายศรีและปู เพื่อไปทำการถวายแด่พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในวัดละแวกบ้าน ระหว่างที่เตรียมของนั้นทุกคนได้กลิ่นเหม็นคาวอย่างพร้อมเพรียงกัน จึงเกิดความสงสัย ส่วนแม่ของน้องดีก็เลยกล่าวว่า ไม่ต้องมารอตรงนี้ไปรอที่วัดเลยนะ เดี๋ยวก็จะไปวัดกันแล้ว แล้วกลิ่นนั้นก็หายไป ซึ่งแม่น้องดีได้มาเล่าให้ทานตะวันฟังในภายหลัง หลังจากนั้นเมื่อทุกคนไปถึงวัด ทุกคนก็ได้กลิ่นเหม็นคาวเช่นเดิม นี่ก็น่าจะเป็นคำตอบว่า เจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับเรื่องของการขายหัวหมู ก็คือดวงจิตของหมูต่างๆ ที่ติดตามมาที่จะทวงคืนกับน้อง ซีนามสมมุติที่ทำให้เขานั้นปวดหลัง กำลังมาเล่นงาน เพราะการปวดหลังครั้งนี้และสุขภาพที่อ่อนแอในครั้งนี้ของน้องซีนามสมมุตินั้น มันมาจากหลายกรรม เป็นก้อนกรรมที่มารวมกันหลายภพหลายชาติ จึงต้องทำการแกะและแก้ไขกันอย่างละเอียดรอบคอบให้ครบสมบูรณ์ เมื่อทุกคนทำการถวายบายศรี แล้วก็ทำการ นำปูถวายหลวงพ่อและนำไปปล่อยสู่ธรรมชาติ คืนชีวิตสู่ธรรมชาติ จึงทำให้ทุกอย่างในโลกทิพย์นั้นพร้อมที่จะแก้ไข ชายชราผู้พิการได้รับการปล่อยมือ เพราะว่าน้องซีได้นำอาหารขนมไปมอบให้กับเด็กพิการ ด้วยมือของตนเอง เชือกที่ผูกแขนของชายชราก็ถูกปล่อยออกไป และขา เมื่อปูได้โดนโดนปล่อยลงสู่ธรรมชาติเป็นอิสระ ขาที่ถูกมัดของชายชรานั้นก็ถูกมัดออกไป เมื่อทันตะวันนั้นได้เจรจาและให้น้องซีนั้นพูดภาษาจิตโดยการสวดภาษาพุทธจิตะตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา จึงเป็นที่น่าพอใจว่าดวงจิตของชายชรานั้นยอมอโหสิกรรมให้และขอเปลี่ยนภพภูมิไปสู่ภูมิที่ดียิ่งขึ้น ทานตะวันจึงนำแก้วสุริยันจันทราและทำการฉายรังแสงให้กับ ดวงจิตได้เปลี่ยนภพภูมิไปตามที่ปรารถนา และ เมื่อค่ำคืนนั้นได้ทำการนำทั้งคุณแม่และน้องซีย้อนอดีตชาติแล้วก็สำเร็จทุกอย่าง สภาวธรรมของน้องซีนั้นดีขึ้นดีขึ้นทุกวัน จนเขานั้นเริ่มมีสมาธิแล้วก็ที่จะสามารถในการ สรุปธรรมได้อย่างไพเราะและได้คะแนนที่เต็มสิบ ในช่วงหลัง ที่ทำการสลายกรรมมาเรื่อยๆนั่นบ่งบอกถึงสภาวะของดวงจิตที่รับการเคลียร์กรรม ได้รับการทำให้กรรมที่มา กำลังรุมเร้าเล่นงานอยู่นั้นได้สลายออกไป เหมือนกับที่เราเห็นเชือกที่ผูกปมเป็นสิบยี่สิบปมแล้วเราก็ค่อยๆแกะออกทีละปมทีละปมจนเชือกนั้นสามารถคลายเป็นเชือกเส้นตรงธรรมดาที่ไม่มีปมได้นั่นเอง น้องซีนั้นอยู่ในการ ควบคุมดูแล การฝึกปฏิบัติธรรมโดยอาจารย์พี่อ้ออย่างใกล้ชิดแต่ทำไมช่วงนี้ พี่อ้อจึงช่วยเหลือน้องซีไม่ได้ทานตะวันจึงได้พบเรื่องราวต่างๆจากการสวดฟอกของน้องซีส่งมาและผู้รู้ภายในจากการทำสมาธิของทานตะวันในกรรมฐานหลวงทะลวงจิตทราบว่า น้องซีเกิดกรรมปรามาสทั้งทางกายวาจาใจ ต่ออาจารย์พี่อ้อนั่นเองจึงทำให้ไม่สามารถได้รับบารมีจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ตนนั้นไปปรามาสได้ จึงได้บอกให้น้องซีนั้นเตรียมที่จะ แต่งขันห้าดอกไม้ธูปเทียนไปกราบขอขมากรรมต่ออาจารย์พี่อ้อ แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นอาจารย์พี่อ้อก็จะสามารถช่วยน้องซีได้ ในขั้นตอนต่อไป และน้องซีก็ปฏิบัติตาม ด้วยความเคารพและดีใจอย่างมากที่ตนเองนั้นได้มีโอกาสไปขอโทษต่ออาจารย์พี่อ้อซึ่งตัวเองก็สำนึกผิดว่าตัวเองนั้นได้กระทำผิดในการปรามาสจริงๆด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ และที่สำคัญคือตอนนี้พี่อ้อก็มีการปฏิบัติธรรมที่อยู่ในระดับที่สูงขึ้นนั่นเอง หลังจากนั้นทานตะวันก็ให้น้องซีสวดฟอกส่งมาเพิ่มและพิจารณาเพิ่มเติมน้องซีพิจารณาได้อย่างยอดเยี่ยมมากได้คะแนนเต็มสิบและก็ที่สำคัญสวดฟอกก็เริ่มเก่งแล้วเสียงออกมาอย่างชัดเจนทานตะวันจึงเห็นวิบากกรรม ข้อหนึ่งก็คือในอดีตชาติน้องซีเป็นชายหนุ่ม ที่ดูแลผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ในบ้านนั้น ทุกคนบอกให้น้องซีนั้นช่วยดูแล ปู่ย่าตายายบีบนวดให้ปู่ย่าตายายด้วยนะ แต่ปรากฏว่าน้องซีในชาตินั้นเป็นคนเกียจค้าน ไม่ทำตามที่เขาฝากฝังไว้ จึงทำให้ผู้ใหญ่เมื่อปวดเมื่อยแล้วเรียกมาใช้งานแต่ไม่มาดังที่ผู้ใหญ่ต้องการ ผู้ใหญ่จึงมีการแช่งออกมาโดยไม่ได้เจตนาให้ปวดหลังเจ็บหลัง ถ้าแก่ขึ้นมาเดี๋ยวก็จะรู้สึก ประมาณนี้สุดท้ายผลกรรมที่ได้กล่าวไว้ตรงนั้นก็ได้ส่งผลมาในชาตินี้เพราะมันถึงเวลาที่ออกมาเป็นก้อนกรรมเดียวกัน ทานตะวันจึงให้น้องซีนั้นแต่งขันห้าไปขอขมากรรมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ของตน เพื่อให้ทางกายหยาบเกิดการ ขอขมากรรมและทานตะวันก็จะ ไปทำงานต่อในทางโลกทิพย์ ให้กับดวงจิตต่างๆที่ได้ทำการกล่าว คำ สาปแช่งไว้นั้นมีการสลายไป น้องซีก็ปฏิบัติตามอย่างนอบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่และถ่ายรูปส่งมาให้ทานตะวัน ทานตะวันถึงทำการดับเพลิงเจ้ากรรมตรงนี้ แกะปมให้กับน้องซีออกไปอีกหนึ่งปม ทุกอย่างดีขึ้น น้องซีจากเป็นวัยรุ่นที่อารมณ์ร้อนตอนนี้เป็นคนที่สุขุมและสามารถปฏิบัติธรรมและฟังธรรมได้ เขาบอกว่าเมื่อก่อนฟังแล้วเขารู้สึกหงุดหงิดและรู้สึกเบื่อหน่าย ทานตะวันบอกว่า พระธรรมกึ่งพุทธกาลนั้นเป็นกระจกนะลูก การที่ลูกมีความรู้สึกเบื่อหน่าย หรือลูกรู้สึกไม่ดีเนี่ย นั่นคือลูกได้กระทำกรรมแบบนี้เอาไว้กับผู้คน ลูกทำตัวเป็นที่น่าเบื่อหน่ายต่อผู้คน เมื่อลูกมาฟังธรรมแล้วลูกจึงเกิดการเบื่อหน่าย เช่นในสมัยพุทธกาล เวลาพระพุทธองค์นั้นทรงแสดงธรรม บางคนก็นอนหลับบ้าง พอย้อนไปดูอดีตชาติก็เคยเป็นงูมาหลายภพชาติ เมื่อได้เจอธรรมแล้วจึงเกิดการนอนหลับนั่นเองนะลูก บางคนนี่มาฟังธรรมพุทธองค์แล้วมาทะเลาะเบาะแว้ง มาแสดงอาการเป็นยักษ์เป็นมาร พอย้อนกลับไปดูอดีตชาติผู้คนเหล่านี้ก็คือเป็นยักษ์มานั่นเองนะลูก เช่นเดียวกันเมื่อลูกได้ฟังธรรมะถึงพุทธกาลแล้วลูกมีอาการเช่นใด นั่นคือลูกได้กระทำกรรมเหล่านั้นไว้ ลูกอยากเป็นคนที่น่าเบื่อหน่ายไหมครับ น้องสีบอกว่าไม่อยากครับ ผมเลยบอกว่าฉะนั้นพรุ่งนี้ ลูกเจอ คุณครูทำอะไรอยู่ ไปบอกว่ามีอะไรผมช่วยไหมครับ หรือเพื่อนกำลังทำอะไรอยู่ บอกว่าเพื่อนๆมีอะไรผมช่วยไหมครับ หรือลูกกลับมาบ้านแล้ว ลูกเห็นพ่อแม่กำลังยุ่งอยู่ ถามพ่อแม่ว่ามีอะไรผมช่วยไหมครับทำได้ไหมครับ น้องสีบอกว่าผมทำได้ ผมอยากจะทำ ขอบคุณน้าอุดมาก ผมอยากเป็นที่รักของผู้คนครับ นั่นแหละลูก เพราะฉะนั้นลูก หลังจากนี้เมื่อลูกเริ่มกระทำตามที่น้าอุดบอกแล้ว เช่น เอาตัวเองไปเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น แล้วลูกดูซิว่ามาทำพระธรรมมาฟังพระธรรมแล้วจะเป็นอย่างไร น้องซีบอกว่าหลังจากที่ผมได้ทำตามแล้ว ตอนนี้ผมรู้สึกผมอยากฟังพระธรรม ผมรักพระธรรมแล้วครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทานตะวันไม่เพียงแต่จะทำการดับเพลิงเจ้ากรรมให้กับหนุ่มน้อยผู้นี้ผู้โชคดี แต่ทานตะวันกำลังปลูกฝังคุณธรรม และทำให้เขานั้นเป็นที่รักของผู้คนทั่วไป และเขาก็จะประสบความสำเร็จในการเข้าสอบในครั้งนี้ ถึงแม้เขาอาจจะสอบในร้อยจบรดังที่เขาป้องกันไม่ได้ แต่เขาจะกลายเป็นผู้ที่เป็นคนที่มีประโยชน์ต่อสังคมในวันข้างหน้า เป็นที่รักของผู้คนได้อย่างแน่นอน และนี่ก็คือชายหนุ่มผู้โชคดี น้องซีนามสมมุติ และ เมื่อมาถึงวันที่หก ของการทำภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรม เจออีกหนึ่งกรรมที่เกี่ยวข้อง เรื่องของสุขภาพแล้วก็ปวดหลัง นั่นก็คือเมื่อน้องซีทำการพิจารณาธรรมได้คะแนนสิบเต็ม แล้วก็ทำการสวดพระคาถาพุทธจิตะส่งมาอย่างชัดเจน ทานตะวันจึงเห็นอดีตชาติ มีพญานาคองค์หนึ่ง ผู้มีฤทธิ์แต่กระทำผิดจึงถูกส่งมาในโลกมนุษย์ ให้มาเกิดเป็นพญางูเหลือม ด้วยความซุกซนของน้องซีในชาตินั้น จึงทำการเอาไม้ไปตีหลังพญางูเหลือมตัวนี้แต่ไม่ตายด้วยฤทธิ์ที่ท่านมีมากก็เลยหนีไปได้ กรรมจึงส่งผลกลับมาให้น้องซีนั้นจะต้องมาเจ็บหลัง ซึ่งมาเป็นก้อนกรรมที่รวมๆกันมา ในชาตินี้ ทานตะวันจึงให้น้องซีนั้นทำการเตรียมดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ไปขอขมากรรมในอย่างจุดที่เป็นรูปปั้นพญานาค ที่มีทำการพุทธาภิเษกโดยครูบาอาจารย์ผู้ที่มีพลังมีความศักดิ์สิทธิ์ได้มาแต่ง อัญเชิญ ทำการพุทธาภิเษกเอาไว้ณจุดไหนก็ตามแต่ที่มีลักษณะทำพิธีอย่างถูกต้อง นั่นก็คือจะได้เป็นตัวแทนขององค์พญานาค ที่ลูกนั้นจะได้ทำการขอขมากรรมและไปถึงองค์ท่าน ท่านจะได้อภัย เพราะฉะนั้นเมื่อน้องซีได้ทำตามทุกอย่างตามที่ได้กล่าวไว้ ทานตะวันจึงทำการให้น้องซีสวดฟอก แล้วก็ไปขอขมากรรมต่อท่าน ทานตะวันจึงให้น้องซีนั้นนำยาหม่องไปถวายกับพระภิกษุ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และตอนท้ายก็ให้ท่านนั้นเมตตามอบมาให้นิดนึง น้องซีก็ได้นำยาหม่องที่ถวายไปนั้นไปทาที่หลังขององค์พญานาค ให้หายเจ็บปวด ทุกอย่างก็ได้รับการอภัยกรรมซึ่งกันและกัน จึงทำให้ภารกิจนี้ จบลงแต่โดยดี ในจำนวนเจ็ดวัน และทานตะวันก็ให้น้องซีนั้นทำการแชร์ประสบการณ์และส่งมา และตอนนี้ทานตะวันก็ได้เผยแพร่การแชร์ประสบการณ์ของน้องซีเป็นที่เรียบร้อย ครับสำหรับภารกิจนี้ก็จบลงแต่โดยดี ทานตะวันก็ขอจบการเล่าเรื่องนิทานของทานตะวันน้องซีนามสมมุติ เพียงเท่านี้ กราบนอบน้อมพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอกล่าวลาญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับ
บันทึกทิ้งไว้ เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ